สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบมตั้งแต่เริ่ม สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แบมแบม The First World Tour Encore Area ห้าสิบสอง แบมได้มีบอดี้การ์ดส่วนตัว ซึ่งบอดี้การ์ดถูกพูดถึงในหมู่แฟนคลับของแบมเป็นอย่างมาก ถึงการทำหน้าที่ดูแลแบมได้เป็นอย่างดี เริ่มกันที่สนามบินเม็กซิโก มีคนมารอต้อนรับแบมมากมาย แบมรับช่อดอกไม้ บอดี้การ์ดยื่นมือจะไปรับมาเก็บไว้ให้ แต่แบมเลือกถือไว้เอง และระหว่างเดินบอดี้การ์ดมีคอยกันคนรุมแบม ต่อมาในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต Area ห้าสิบสอง ที่เม็กซิโก บอดี้การ์ดเปิดประตูให้แบม รวมถึงคอยระวังทางให้แบม มากันที่ช่วงกิจกรรม mini talk แฟนคลับให้แบมออกแบบลายรอยสักให้ หลังออกแบบเสร็จบอดี้การ์ดดูแลเอาไปให้แฟนคลับ ต่อกันที่มีคนพบเจอแบมชิวๆที่เม็กซิโก แบมมีแจกลายเซ็นให้แฟนคลับบอดี้การ์ดคอยดูแลจับให้แบมเซ็นได้อย่างสะดวก มากันที่สนามบินมอนเตเร มีแฟนคลับมารอรับแบมมากมาย แบมมีแจกลายเซ็นให้แฟนคลับ บอดี้การ์ดดูแลให้แบมเซ็นได้อย่างสะดวก และมีแฟนคลับให้ของแบม บอดี้การ์ดรับไปเก็บไว้ให้ ต่อมาหลังจบคอนเสิร์ต Area ห้าสิบสอง ที่มอนเตเร ช่วงกิจกรรม mini talk มีแฟนคลับให้ของแบม บอดี้การ์ดดูแลหยิบให้ มากันที่ตอนกำลังเดินทางกลับจากคอนเสิร์ต ก่อนขึ้นรถแบมมีเดินหลงทิศ บอดี้การ์ดดูแลคอยบอกทางให้